สวัสดีครับทุกคนกำลังจะพาทุกคนไปที่โรงหนัง Dolby Vision และ Dolby Atmos แห่งแรกในประเทศไทย แล้วก็เป็นแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยที่เอสพลานาดรัชดานะครับ มันเป็นการชวนที่แบบว่ามันปุบปับมากแล้วผมอะรู้สึกตื่นเต้นมากที่ตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นสิ่งที่เรากำลังนึกอยู่วันๆเป็น manifest อะว่าเออเราเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับหูฟังตัวของ AirPods Pro สาม กับตัวคอนเทนต์ Dolby Atmos ตอนดูหนัง เอฟ วัน อะไรเงี้ย แล้วก็ดูข่าวเอ่อเรื่องของโรงหนังอันเนี้ยเอ่อเมื่อสักเห็นข่าวครั้งแรกตอนช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ยังจำได้เลยว่าเอ่อช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคมก็ยังดูให้ว่าโรงหนังมันเปิดวันไหนแน่อะไรแบบนั้นก็ยังตั้งใจว่าเออเดี๋ยวถ้าโรงหนังเปิดอ่ะเราจะมาดูแล้วก็อาจจะมาบอกเล่าทำ vlog อะไรแบบเนี้ยว่าเออบรรยากาศการดูหนังที่มันเป็นโรง Dolby Cinema เนี่ยมันเป็นยังไงให้คุณผู้ดูได้ดู แล้วก็อยู่ดีทางเมเจอร์ก็ติดต่อมาชวนว่าแบบเนี่ยกำลังจะมีงานเปิดตัวโรงหนัง Dolby Cinema สนใจมาไหม ผมนี่เอาจริงไม่ต้องคิดอะไรเลยอะก็คือตอบตกลงเลย แล้วก็กลายมาเป็นวิดีโอวันเนี้ยที่จะพาทุกคนไปดูโอเคทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าโรง Dolby Cinema แล้วนะแล้วก็กินถ่าย insert นิดหน่อยที่เป็นโลโก้อะไรให้ดูนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ตอนลงทะเบียนก็เลยได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะที่ในตัวของเอกสารที่ทางเมเจอร์เขาเตรียมไว้ให้นะครับ โดยตัวของโรงหนังเนี่ยจริงๆผมผมสนใจเรื่องของอ่ะเรื่องเรื่องของเสียง Dolby Atmos เนี่ยเราพอจะนึกออก เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มีโรงหนังที่เป็นเสียง Dolby Atmos ในกรุงเทพเนี่ยพอสมควร ซึ่งเวลาถ้าผมดูหนังเนี่ยผมก็จะเลือกโรงหนังที่เป็นเสียง Dolby Atmos ก่อน แต่เมื่อกี้ก็คือเจอทีมงานของทางเมเจอร์เขาบอกว่าตัวของ Dolby Atmos ในโรงหนังอื่นกับที่นี่เนี่ยไม่เหมือนกัน เมื่อกี้ผมได้เดินเข้าไปดูในโรงหนังมาแวบหนึ่งเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูก็คือตัวลำโพงเขาเป็นตัวของโลโก้ Dolby เลยตรงนั้นมันจะต่างกับตัวของโรงหนังอื่นที่เป็นตัวของโรงหนัง Dolby Atmos ก็จะเป็นตัวของลำโพงยี่ห้ออื่นอะไรแบบนั้น ส่วนตัวของเครื่องฉายภาพเนี่ยมันเป็นตัวของ โฟร์ เค Dual อาร์ จี บี Laser สอง เครื่องครับ มาช่วยทำให้เรื่องของภาพเนี่ยมันได้ตามมาตรฐานของทาง Dolby Vision แล้วก็เรื่องของความสว่างเนี่ยอันนี้ก็คือไม่ต้องห่วงครับก็คือความสว่างสูงกว่าตัวของแสงในโรงภาพยนตร์ทั่วไปเนี่ยสองเท่านะครับแล้วก็สามารถปรับความมืดเนี่ยได้นิ่งสนิทกว่าตัวของโรงหนังทั่วไปเนี่ยถึง ส สองร้อยสามสิบ เท่า ส่วนเรื่องสีสันบนหน้าจอเนี่ยตัวของโรงหนัง Dolby Cinema เนี่ยจะให้สีสันได้มากกว่าโรงหนังทั่วไปเนี่ยถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็แน่นอนว่าเขาจะต้องรองรับเรื่องของ เอช ดี อาร์ ด้วย เรียกว่าเป็น complete set มาจากทาง Dolby เลยก็คือเป็นโรงหนังที่รองรับเรื่องของ Dolby Vision แล้วก็ Dolby Atmos โรงแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ซึ่งเรื่องของ Dolby Vision อะไรพวกเนี้ยเวลาที่เราพูดถึงโดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะไม่นึกถึงไปแบบว่าที่เป็นทีวีที่รองรับอะไรแบบนั้น ซึ่งผมก็ก็พูดถึงเรื่องเนี้ยมาตั้งแต่ตอนที่เริ่มเริ่มที่ตัวของ Apple ที วี นะตัวเครื่องนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ตรงนั้น แล้วก็ติดตามเรื่องข่าวของ Dolby อย่างเงี้ยมาตลอด แล้วก็เรารู้สึกว่าเรื่องของโรงหนังที่เป็น Dolby Cinema เนี่ยมันรู้สึกว่ามันไกลตัวกับประเทศไทยพอสมควรเราเห็นข่าวในอเมริกาเอ้ยมันเริ่มมีตัวของ Dolby Cinema อะไรแบบนั้นเนี่ยไม่ได้คาดคิดมาก่อนจริงๆครับว่าในไทยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมีโรงหนังแบบนี้ ในเรื่องของภาพ Dolby Vision ที่เป็นปกติเนี่ยอันเนี้ยโอเคว่าคงได้ดูแน่ๆ แต่คือที่ผมดูรายละเอียดเนี่ยก็คือตัวโรงหนังอันเนี้ยครับเขารองรับเรื่องของการฉายภาพที่เป็น Dolby Vision ทรี ดี ด้วยทุกคนไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมจะได้ดูตัวของภาพที่เป็น ทรี ดี จากโรงหนังอันนี้หรือเปล่านะครับผมตื่นเต้นมากตอนนี้แบบรู้สึกว่าพูดตะกุกตะกักไปหมดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัวของการฉายนะครับตัวของโรงหนังเนี่ยเขารองรับในเรื่องของการฉายที่เป็นตัวของ High Frame Rate ด้วย High Frame Rate หมายถึงว่าถ้าเป็นหนังที่ทำมาที่เป็นตัวของที่เป็น สี่สิบแปด frame per sec แบบนี้ก็รองรับด้วยเข้าใจว่าวันนี้ในโรงหนัง Dolby Cinema เนี่ยเขาน่าจะ demo ในส่วนของตัว High Frame Rate ด้วย โอเค ทุกคนตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่โรงหนังแล้วนะเมื่อกี้ผมอธิบายเพิ่มเติมก่อนเป็นสิ่งที่ผมอะเข้าใจผิดทุกคนตัวของโรงหนังอะตัวของที่เป็นคำว่า Dolby Cinema ยังอยู่เพียงแต่ว่ามันเป็นตัวของเลเวลที่สูงกว่า แล้วก็ตัวของโรงหนัง Dolby Vision and Dolby Atmos อะมันเป็นสเปครองลงมาคำถามคือแล้วมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันเมื่อกี้ถามทางทีมงานเมเจอร์นะครับก็ได้คำตอบคร่าวๆนะครับว่าจริงๆเนี่ยตัวของระบบเนี่ยมันคือตัวของ System ที่เป็นแบบว่าใกล้เคียงกับตัวของโรงหนัง Dolby Cinema เลย ก็จะมีจุดต่างที่อาจจะไม่ได้สเปคของทาง Dolby ทั้งหมด อย่างเช่นเรื่องของสเปคพรมปูพื้น ที่มันไม่ได้เป็นสเปคของทาง Dolby Cinema อะไรแบบนั้น แล้วก็เรื่องของเก้าอี้อะไรแบบนี้แต่คือต่างๆ พวกเนี้ยเป็นตัวสเปคที่ใกล้เคียงกับตัวของโรงหนัง Dolby Cinema เลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมาแก้ไขข้อมูลว่าตัวของโรงหนัง Dolby Vision and Dolby Atmos เนี่ยเป็นสเปครองลงมาจากตัวของ Dolby Cinema นิดนึงจริงๆครับ แล้วก็ตัวสกรีนเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมถามว่าตัวของฉากฉากฉายเนี่ยก็คือเฮ้ยมันมันแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง ก็คือเขาบอกว่ามันฉากฉายมันประมาณสักยี่สิบเมตรอะเดี๋ยวทุกคน อันนี้ก็คือกำลังจะเข้าไปในตัวของโรงหนังแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง โอเค แน่ๆแล้วทุกคนว่าผมน่าจะได้ดูตัวของ demo ที่เป็นตัวของ Dolby Vision ทรี ดี ด้วยเพราะว่าหน้าโรงหนังกำลังจะเตรียมแจกตัวของแว่น ทรี ดี แล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ออกมาจากในโรงหนังที่เขา demo เรื่องของ Dolby Vision Dolby Atmos แล้วนะก็เป็นประสบการณ์ที่ ไม่เคยเจอแบบนี้ในโรงหนังอื่นมาก่อนก็เลยจะมาสรุปให้ทุกคนได้ทราบกันว่าแบบ ทำไมเราถึงถ้าคุณเป็นคนรักหนังเนี่ยมันทำไมมันไม่มีเหตุผลอะไรที่แบบว่าเราจะไม่มาที่โรงหนังที่นี่นะอย่างแรกเลยเนี่ยที่อยากพูดถึงผมว่าสิ่งที่ใกล้ตัวเราสำหรับโรงหนัง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นใดๆของ Dolby เนี่ยก็คือตัวของเสียง Dolby Atmos นะอยากจะบอกว่าตัวของเสียง Dolby Atmos ที่เนี่ยมันไม่ใช่เสียง Dolby Atmos เหมือนในโรงอื่นนะทุกคนมันมีความแตกต่างในรายละเอียดที่ให้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันตรงนั้นเสียงนะครับเมื่อกี้ที่ที่อยู่ในโรงหนังเนี่ยก็คือเขาห้ามถ่ายนะครับก็จะเป็นตัวของการ demo เรื่อง Dune ภาคสองมีตัวของ Mario ภาคใหม่อย่างนั้นมี Sinner มีตัวของ Avatar ที่กำลังจะเข้าโรงอะไรแบบนี้ ตัวของ Channel เสียงผมพูดถึงเรื่องเสียง Dolby Atmos ในโรงที่นี่ก่อนก็คือ มันแยกให้เราได้ยินรายละเอียดเนี่ยที่ทำได้ดีกว่าโรงหนังที่เป็นเสียง Dolby Atmos อื่นๆอย่างเช่นฉากในตัวของ Dune ภาคสองที่มันจะมีฉากที่ยิงเหมือนแบบโอ้ยิงจรวดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นฉากที่ ตัวของภาพเนี่ยมันอยู่ตรงกลางแล้วมันก็ยิงขึ้นไปในจังหวะที่มันแบบเป็น curve ขึ้นไปด้านบนที่ตัวของยานอวกาศลำหนึ่งตรงนั้นซึ่งไอตัวเสียงเนี่ยมันจะทำได้ดีตรงที่มันสามารถตามเสียงตามภาพไปได้เลยตรงนั้นฉากตรงเนี้ยก็คือเสียงเนี่ยมันอยู่ตรงกลางก่อนแล้วมันก็ค่อยๆแตะขึ้นไปตรงด้านบนอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวของลำโพง Dolby อันเนี้ยมันทำได้ทุกคน แล้วก็เรื่องของ channel เสียงต่างๆนะครับตัวของโรงหนัง อันเนี้ยมันแยกเสียงตัวของ channel เสียงเนี่ยได้เยอะมากอยู่แล้วเวลาที่เราเข้าไปดูจริงๆเนี่ย สิ่งที่ผมรู้สึกตอนที่เขาเปิด demo ให้ดูนะครับตรงเนี้ย เรื่องของรายละเอียดของตัวของมิติเสียงต่างๆเนี่ยมันทำได้เรารู้สึกได้เลยว่ามันแบบว่ามันแยกเสียงออกไปได้เยอะแล้วก็ละเอียดจริงๆตรงนั้นอย่างเช่นบางฉากที่มันเป็นเสียงที่มันไปอยู่ด้านข้างแบบนี้จำได้เลยก็คือมันเป็นฉากในตัวของ Dune ภาคสองแล้วก็เสียงมันออกมาด้านขวาแต่คือในภาพเนี่ยมันอยู่เยื้องไปทางด้านหน้าซึ่งเสียงเนี่ยมันก็ออกไปทางด้านขวาที่อยู่เยื้องไปด้านหน้าจริงๆแบบนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวของเสียง Dolby Atmos ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราจำ experience ของเราได้ว่าตัวของโรงหนัง Dolby Atmos ในโรงอื่นเนี่ยมันจะไม่ขนาดนี้แต่คือตัวของโรงหนังอันเนี้ยเรื่องเสียงเนี่ยมันทำได้ละเอียดจริงๆทีนี้มาถึงเรื่องของภาพ Dolby Vision ครับจริงๆเนี่ยถ้าใครที่คุ้นเคยกับเรื่องของการดูหนังในบ้านที่เป็น Dolby Vision เนี่ย เราจะพอรู้เรื่องของสเปคอยู่แล้วว่าตัวของฉากฉายตัวของจอภาพเนี่ยถ้าเป็น Dolby Vision ต้องการเรื่องของแสงที่มันค่อนข้างสว่างเพื่อให้ขับเรื่องของแสงเรื่องของสีเนี่ยได้ตามมาตรฐานของตัว Dolby Vision ซึ่งในโรงหนังเนี่ยอย่างที่เราพอทราบกันว่าตัวของการฉายแสงเนี่ยมันไม่ได้สูงมากเหมือนกับแบบว่าตัวของทีวีตรงนั้นนะซึ่งมันก็เป็น question ของผมว่าเฮ้ยตัวของการฉายที่เป็นภาพ Dolby Vision มันจะทำได้ขนาดไหน ประสบการณ์ของผมกับฉากฉายที่มันทำได้สว่างเนี่ยถ้าใครเคย พอจะเคยดูตัวของโรงหนังที่เป็นจอ แอล อี ดี แบบนั้นก็เคยเข้าไปดูเนี่ยก็คือมันจะแตกต่างกันนะทุกคนถ้าเป็นการเปรียบเทียบระหว่างว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าไปดูตัวของโรงหนังที่เป็นจอ แอล อี ดี ก่อนหน้าเนี่ยที่บอกว่าจอมันสว่างมากแบบเนี้ยมันไม่เหมือนตัวของการดู Dolby Vision ตัวของจอ แอล อี ดี เนี่ยตัวของแสงเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งแต่กลับกันตัวของโรงหนังที่เป็นฉากฉายที่เป็นตัวของ Dolby Vision แบบเนี้ยเฮ้ยมันให้ความละมุนแบบที่เป็นโรงหนังมันจะแตกต่างกับตัวของจอ แอล อี ดี แบบว่าอย่างสิ้นเชิงครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำได้ดีเนี่ยแน่นอนพอมาเป็น Dolby Vision เนี่ยที่เป็นตัวของ เอช ดี อาร์ รูปแบบนึงเนี่ยแน่นอนเรื่องของแสงเรื่องของสีเนี่ยอันเนี้ยมันฉ่ำมากเมื่อเปรียบเทียบกับตัวของที่เราไปดูในโรงหนังปกติตรงนั้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของความดำความฉากมืดตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมว่าคนดูหนังเนี่ยอยากได้ว่าถ้าฉากไหนที่มันมืดเนี่ยเราก็อยากให้มันมืดลงไปจริงๆมันไม่ใช่เป็นตัวของที่เป็นเป็นแบบว่าเทาๆดำๆแบบที่เราคุ้นเคยในโรงหนังตัวของบางฉากนะครับที่ผมดู demo ตรงเนี้ยมันเป็นตัวของฉากที่มันเป็นเลื่อนเป็นสีดำจริงๆแล้วตัวของแสงที่ออกมาจากจอไอ้ตรงครึ่งหนึ่งที่มันโดนบังสีดำอ่ะตรงนั้นเออสังเกตผมหันไปดูในโรงแหละตรงนั้นมันจะเป็นมืดไปเลยอ่ะตรงนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องของประสบการณ์การดูหนังในโรงหนัง Dolby Vision Dolby Atmos เนี่ยมันแตกต่างจากตัวของโรงหนังอื่นหนังเรื่องสุดท้ายที่เขา demo ให้ดูนะครับก็คือเรียกว่าจัดเต็มในระบบของ Dolby เลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวของเรื่อง Avatar ภาคล่าสุดที่กำลังจะเข้าฉายเนี่ยก็คือเป็นตัวของ Fire and Ash ที่มันเป็นตัวของ Dolby Vision Dolby Atmos แล้วก็เป็นตัวของ High Frame Rate เท่านั้นยังไม่พอทุกคนยังเป็นตัวของ Dolby Vision ทรี ดี ด้วย ซึ่งตอนที่ดูเนี่ยก็คือต้องใส่แว่นตรงนั้น ถ้าใครมีประสบการณ์กับการดูหนังที่เป็น ทรี ดี แล้วมันรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบว่าโหชัดละเอียดมากอะไรแบบนี้ต้องบอกว่าความรู้สึกเนี้ยมันแตกต่างไปเลยครับกับการดูที่เป็นตัวของ Dolby Vision ทรี ดี ที่มันยังให้ความชัดที่มันยังทำได้ดีอยู่มากตรงนั้น แล้วก็เรื่องแสงเรื่องสีเวลาที่เราใส่แว่นเนี่ยเอาจริงผมไม่รู้สึกว่ามัน drop เลยนะตรงนั้นยังรู้สึกว่าเรื่องของภาพเนี่ยยังได้เรื่องของสีสันเนี่ยที่มันยังฉ่ำอยู่มากตรงนั้น แล้วก็เรื่องความเด้งนะในความเป็น ทรี ดี เนี่ยอันนี้แน่นอนฉากไหนที่มันลอยหรือแบบว่าจังหวะที่ ใน demo ที่มันเป็นตัวอย่างหนังเนี่ยมันแบบว่ามีตัวของสะเก็ดประกายไฟอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันลอยออกมาจริงๆอันนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้นะครับเรียกว่าถ้าถ้าเป็นคนที่ชอบดูหนัง เป็นคนที่รักเทคโนโลยีในเรื่องของภาพและเสียงเนี่ย ตรงเนี้ยผมว่าเรื่องแรกที่เราควรจะมารับประสบการณ์เนี่ยก็คือตัวของ Avatar Fire and Ash นี่แหละ แล้วก็สุดท้ายจริงๆเนี่ยพอ demo เสร็จก็คือได้ไปดูตัวของเครื่องฉายที่สำหรับโรงหนัง Dolby Vision Dolby Atmos อันนี้ด้วยก็คือขึ้นไปด้านหลังอะไรตรงนั้น ตัวของเครื่องฉายที่โรงหนังอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าเป็นคู่กันเลยนะทุกคน มันจะไม่เหมือนกับตัวของเครื่องฉายที่เลเซอร์ในโรงอื่น ตอนจังหวะเดินไปที่ตัวของเครื่องฉายโรงหนังอันนี้ก็คือผ่านเครื่องฉายปกติตรงนั้นก็ ตอนขาไปรู้สึกว่าเครื่องฉายปกติก็ใหญ่แล้วนะตรงนั้นแต่คือพอเข้าไปที่ตัวของห้อง ที่ฉายตัวของ Dolby Vision นะโอ้เครื่องฉายมันอลาอลังมันใหญ่มากทุกคนแล้วก็โอ้มัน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 เป็นอะไรที่เราก็ไม่ได้เคยเห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆนะตรงนั้นแล้วก็ตรงบริเวณตรงนั้นก็มีเรื่องของระบบเสียง Dolby Atmos ก็จะเป็นตัวของแอมอะไรต่างๆที่เขาวางเนี่ยอยู่เยอะมากในห้องนั้นนะครับตรงนั้น สุดท้ายนี้ขอบคุณทาง Major Cineplex ด้วยนะครับที่ชวนมาเปิดประสบการณ์โรงหนัง Dolby Vision Dolby Atmos แห่งแรกในเมืองไทย แล้วก็แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่มัน ตื่นตามากแล้วผมตื่นเต้นมากตอนนี้เอาจริงยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะกับโรงหนังอันนี้ก็ พอมีโรงหนังอันนี้มันทำให้ผม อยากกลับมาดูหนังในโรงหนังบ่อยมากขึ้นมากกว่าที่ผ่านมาก็หวังว่าตัวผมเองนะครับแล้วก็จะได้กลับมาดูหนังในโรงหนังบ่อยขึ้นกว่าเดิมนะตรงนั้นหลังจากที่มีตัวของโรงหนังอันนี้ที่เราชอบเรื่องของระบบเรื่องของภาพและเสียงที่นี่มาก